29 30 ที่ผ่านมา ฟังการแถลงนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่จะต้องมีการเลือกคราวหน้า คือการเลือกตั้งในคราวหน้าที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 นี่นะครับ ทางรัฐบาลบอกว่าจะต้องมีการเลือกนี่นะใช้บัตร 4 ใบ ใบที่ 1 คือเลือกสสระบบบัญชีรายชื่อ ใบที่ 2 ก็คือเลือกสสเขต ซึ่งคะแนนเขตและคะแนนบัญชีรายชื่ออาจจะไม่ใช่เบอร์เดียวกันนะใบที่ 3 คือทำประชามติว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ และอีกใบหนึ่งนะครับก็คือจะต้องทำประชามติว่าจะมีการยกเลิก MOU หรือบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือไม่ 4 ใบเรื่องใหญ่นะครับสำหรับประชาชนที่จะลงคะแนน แต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือก แต่ผมกังวลอยู่เรื่องหนึ่ง อันนี้พูดกันแบบจากใจนะครับ และต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะก็คือการที่จะให้ประชาชนนั้นไปทำประชามติ การยกเลิก MOU หรือบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกัมพูชานะก็ยังไม่ระบุชัดว่าจะเป็นฉบับไหน หรืออาจจะเป็นทั้งสองฉบับ การที่จะให้ประชาชนไปทำประชามติว่าควรยกเลิกข้อตกลงนั้นหรือไม่รัฐบาลผลักความรับผิดชอบให้กับประชาชนผมมองอย่างนั้นนะครับ เพราะการที่จะไปยกเลิกบันทึกข้อตกลงหรือ MOU นั้นเนี่ยนะที่ผ่านมาเป็นความลับ การพูดคุยกันเจรจาชายแดน เนื่องจากว่าเราก็ไม่ต้องการให้กัมพูชารู้ คราวนี้พอให้ทำประชามติก็จะต้องเอาสิ่งที่มันเป็นความลับต่างๆเนี่ยมาเปิดเผยทั้งหมดและกัมพูชาก็จะรู้หมด ผมไม่เข้าใจว่าคุณอนุทินคิดอย่างไรนะครับ หรือรัฐบาลนี้คิดอย่างไร จึงจะทำเอาเรื่องนี้มาทำประชามติ เพราะเนื่องจากว่าแค่พูดคำว่า MOU เนี่ยก็เข้าใจยากแล้วครับ แค่พูดคำว่าบันทึกความเข้าใจก็เข้าใจยากเช่นเดียวกันสำคัญคือท่านจะสร้างความเข้าใจหรือจะทำความเข้าใจกับประชาชนอย่างไร ว่า MOU นั้นมันคืออะไรและ MOU นั้นมันเป็นยังไง เรื่องนี้เป็นเรื่องรายละเอียดนะครับ เป็นงานระหว่างประเทศเป็นความลับเป็นเกี่ยวกับความมั่นคง เป็นงานในลักษณะของวิชาการ ที่จะต้องพูดคุยกันในรายละเอียดครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆ จะไม่ให้ประชาชนมาตัดสินใจว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิก การตัดสินใจแบบรัฐบาลแบบนี้เนี่ยครับคอยดูครับมันจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศ การจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกมันเป็นอำนาจของรัฐบาลที่ พยายามที่จะรวบรวมข้อเท็จจริงด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ตัดสินใจได้เลย การที่ให้ประชาชนมาตัดสินใจ มันไม่แม่นพอกับรัฐบาลตัดสินใจนะครับ หรือเอาละถ้ารัฐบาลมองว่าเอาควรจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในความเห็นของผมนะอยากเสนอแนะก็คือว่า อย่างมากก็คือเอาเข้าที่ประชุมของรัฐสภา นะครับซึ่งมีผู้แทนราษฎรกับสว มาถกเถียงกันเป็นความลับ นะเป็นการประชุมลับ นะ อันนี้จะได้ประโยชน์กว่า นะครับดีกว่าไปให้ประชาชนมาตัดสินใจ ลงประชามติ นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับที่มันสะท้อนเห็นว่ารัฐบาลนี้ ผลักความรับผิดชอบไปให้กับประชาชน วันหน้า ถ้าเกิดเป็นปัญหา ไทยกัมพูชา ที่เขาเรียกว่ามันเสียหายต่อประเทศรัฐบาลนี้ก็จะผลักบอกว่าเอ้าก็ประชาชน ลงประชามติให้ยกเลิกไงหรือไม่ยกเลิกไงอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือการขาดความรับผิดชอบอย่างร้ายแรงนะครับ ฝากประเด็นนี้ไว้ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมคิดอย่างผมหรือคิดต่างอย่างไร แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ ยากแก่ที่รัฐบาลจะทำให้ประชาชนได้เข้าใจว่า MOU หรือบันทึกข้อตกลงระหว่างไทยกัมพูชานั้นเนี่ยนะครับมันควรหรือไม่ควรอย่างไรเพราะพูดถึงควรและไม่ควรก็จะกลายเป็นการชี้นำการทำประชามติครั้นจะไม่พูดประชาชนก็จะไม่เข้าใจ ประชาชนมี หลายระดับนะครับต้องยอมรับในความเป็นจริง ครับฝากประเด็นนี้ไว้ นะครับเป็นเรื่องรัฐบาลโดยแท้แต่ผลักภาระให้กับประชาชน ฝากไว้จริงๆครับฝากท่านแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับจำนงไชยมงคลไปแล้วครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ